วันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่จังหวัดน่านเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยและให้กำลังใจผู้ประสบภัยและลงเรือนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในจุดที่น้ำยังท่วมสูงพร้อมกล่าวว่าเป็นห่วงสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่หลายจังหวัดของภาคเหนือหากได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการจะเร่งช่วยเหลือพร้อมกำหนดมาตรการต่างๆช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ถ้าได้ปฏิบัติหน้าที่เต็มตัวเมื่อไหร่ก็แน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็มาในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วก็พาสสมาช่วยกันดูเรื่องอาหารเรื่องน้ำแต่หลาย ๆ ที่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นและเริ่มลดลงแล้วนะคะ มีหลายอำเภอก็เริ่มดีขึ้น ตอนนี้ก็มีหลายจุดที่ที่เตรียมความพร้อมไว้เยอะพอสมควรนะคะ
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายพร้อมรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนบริหารจัดการน้ำและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยนายภูมิธรรมกล่าวว่ารัฐบาลห่วงใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพราะน้ำมาเร็วและแรงจึงกำชับให้ทุกภาคส่วนร่วมกันดูแลประชาชนเร่งระบายน้ำและเตรียมการให้พร้อมรองรับสถานการณ์วิกฤตเพราะยังอยู่ในช่วงมรสุมสำหรับพื้นที่จังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำได้ตั้งสำนักงานรับมือน้ำด่านหน้าไว้แล้ว
ได้สั่งการท่านผู้ว่าไปว่าให้จัดการเรื่องของอุปโภคบริโภคต่างๆโดยเร็วที่สุดแล้วก็เรื่องที่เป็นสถานการณ์ที่เชียงรายที่เริ่มเบาลงนะครับแล้วก็ผมนัดทีมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเพื่อจะมาดูแลที่นี่ผมสั่งการไปว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยเร็ว
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าในส่วนของกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆอย่างเต็มกำลังและสนับสนุนเครื่องจักรสาธารณภัยเช่นรถแบ็คโฮทำการขุดตักเกลี่ยดินที่ถล่มลงมาในพื้นถนนเพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรได้พร้อมทั้งกำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเร่งติดตามและแก้ไขปัญหาในพื้นที่โดยเฉพาะปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
ถือว่าวันนี้ผมมาทำงานแทนท่านผู้ว่ากันแล้วกันนะก็ได้มาสั่งการทุกอย่างโดยเฉพาะยิ่งการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านการบริหารจัดการเรื่องการระบายน้ำให้ไม่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิต
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแพร่และตรวจสถานการณ์น้ำที่บริเวณฝายแม่ยมโดยกำชับกรมชลประทานให้วางแผนการระบายน้ำในลุ่มน้ำยมอย่างต่อเนื่องพร้อมมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจความเสียหายและวางแผนเยียวยาเกษตรกรผู้ประสบภัยต่อไปผลิตนาถขวัญแสนสุขรายงาน